สามคนดังในโลกที่เสียชีวิตจากยา Propofol นะครับ ยา Propofol เนี่ยจริงๆเป็นยาที่มีการใช้หลากหลายทางการแพทย์ ส่วนใหญ่ใช้ในการดมสลบนะครับ แต่เป็นยาที่มีความอันตรายต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เช่นวิสัญญีแพทย์ หรือว่าแพทย์ ไอ ซี ยู เนี่ยที่จะใช้ในการรักษานะครับ ปี สองพันเก้า เนี่ยคุณไมเคิลแจ็คสันดาราชื่อดังที่เป็นดาราเพลงป๊อปนะครับ เสียชีวิตในวัย ห้าสิบ ปีจากการใช้ยา Propofol ร่วมกับยานอนหลับหลายขนาดนะครับ เพื่อรักษาการนอนหลับยากของเขานะครับ โดยหมอเนี่ยเป็นคนสั่งจ่ายให้เอง แต่เชื่อว่าไม่ใช่การเสียชีวิตโดยตั้งใจน่าจะเป็นจากการใช้ยาเกินขนาด ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยคุณโจอันริเวอร์เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นผู้จัดรายการชื่อดังเสียชีวิตในวัย แปดสิบเอ็ด ปีจากการใช้ยา Propofol ในห้องผ่าตัดนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากปริมาณแล้วก็เกิดจากขั้นตอนในการให้ทำให้เสียชีวิตครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คุณไช่วี่ซิน นักแสดงชาวไต้หวัน แล้วก็เป็นโมเดลของไต้หวันเนี่ยเสียชีวิตในวัย สี่สิบ ปี จากการใช้ยา Propofol ในคลินิกเกินขนาดนะครับ เพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับ หลังการใช้เนี่ยทำให้เธอมีอาการชักเกร็งแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในที่สุดครับ